เอาละครับกราบนี้ผมมาพบกันแล้วผมระดับวิจัยระบบคัดลอกพรสวรรค์นะผมวันนี้เป็นตอนที่ 1759 ถึงตอนที่ 1760 นะครับผมเอาละครับเพื่อการเสียเวลาผมไปรับชมรับฟังเรื่องราวต่อจากเมื่อวานดีกว่าครับการที่ขอบเขตเหนือธรรมชาติก็สูงสุดจะไปถึงขอบเขตตำนานขั้นตอนดังกล่าวนั้นเป็นไปได้ยากไปอย่างมากภายในอดีตในทะเลไร้ขีดจำกัดมันมีขอบเขตเหนือธรรมชาติจำนวนมากที่อยู่ในระดับสูงสุดแต่สำหรับขอบเขตตำนานขั้นแรกพวกเขานั้นมีจำนวนน้อยจนเกินไปและพวกเขาอยู่ในกอราอย่างเช่นแดนสิทธิแท้จริงเขาจึงสามารถพบเห็นขอบเขตตำนานขั้นได้อย่างมากมายยกตัวอย่างเช่นจ่าพัดดวงดาวที่จะสลาดที่เทียนเป็นคนสังหารด่านเขามีอาจารย์เป็นถึงขอบเขตตำนานแต่มันก็ยังเป็นเรื่องยากที่ทำการบ่มเพาะเขาให้กลายเป็นขอบเขตตำนานขั้นได้ซึ่งเย่เทียนเองก็เหมือนกันมันจะต้องใช้เวลานานไปอย่างมากกว่าที่เขาจะสามารถเข้าสู่ขอบเขตตำนานขั้นได้เพราะท้ายที่สุดแลทางร่างกายเตรียมลงแห่งโลกจะต้องถูกรวมเข้าด้วยกันอย่างสมบูรณ์แบบซึ่งมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยและยิ่งไปกว่านั้นในขอบเขตเหนือธรรมชาติแม้ว่าคุณจะสามารถซื้อสมบัติอย่างเช่นใบไม้ว่างเปล่าแห่งการตรัสรู้และเลือดคอร์ส่วนรองให้ได้ซึ่งมันสามารถยกระดับรากฐานการเพาะของคุณได้อย่างรวดเร็วแต่ภายในปัจจุบันสมบัติที่สามารถยกระดับร่างกายและเตรียมดวงแห่งโลกได้นานมันหายากไปอย่างมากและแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะสามารถค้นพบมันได้และแม้แต่ภายในหอการค้างการเวลาก็ยังยากที่จะหาสมบัติดังกล่าวและถ้าหากมีสมบัติเช่นนี้ปรากฏตัวขึ้นมามูลค่าของมันนั้นจะน่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่งแม้ว่าเขาจะอยู่ในแดนสิทธิแท้จริงแต่มันก็มีโอกาสไม่มากนักที่สามารถทำให้ขอบเขตเหนือธรรมชาติขั้นสูงสุดสามารถพัฒนาความแข็งแกร่งของตัวเองได้อย่างรวดเร็วมันมีแรงทรัพยากรเพียงแค่ไม่กี่แห่งเท่านั้นที่จะสามารถเพิ่มความเร็วในการฝึกฝนได้แต่ความเร็วในการฝึกฝนที่เพิ่มขึ้นมานานมันจะเพิ่มขึ้นมาเพียงเล็กน้อยเท่านั้นซึ่งมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรมากนะถ้าหากเราทำการฝึกฝนอย่างหนักแบบนานมันคงจะใช้เวลานานเกินไปที่จะสามารถกลายเป็นขอบเขตตำแหน่งถึงขั้นได้ในแง่ความเร็วในการฝึกฝนพรสวรรค์ภายในปัจจุบันของเย่เทียนนานไม่ได้ทำให้เขานั้นเหนือกว่าผู้ตนคนอื่นมากเกินไปและการพยายามอย่างหนักเป็นเวลาหลายปีนี้นานมันก็ไม่สามารถทำให้เขานั้นเข้าสู่ขอบเขตตำนานขึ้นขั้นได้เช่นกันดังนั้นถ้าหากเขาต้องพยายามอย่างหนักเช่นนี้มันก็คงจะใช้เวลานานไปอย่างมากส่วนข้อได้เปรียบเพียงเดียวของเขาในตอนนี้ก็คือเมื่อเขากลายเป็นขอบเขตตำนานครึ่งขั้นเขาจะใช้เวลาไม่นานมากนักในการโจมตีขอบเขตตำนานเพราะเขาสามารถควบคุมการเวลาได้แล้วและนี่ก็คือข้อได้เปรียบของเขาเราจะต้องตามหาโอกาสเย่เทียนได้คิดกับตัวเองโอกาสที่ดีที่เหมาะสมสำหรับขอบเขตในธรรมชาติขั้นสูงสุดนั้นมันหายากไม่จริ ริงๆมันก็เช่นเดียวกับการซื้อสมบัติที่เหมาะสมสำหรับขอบเขตในธรรมชาติขั้นสูงสุดเพื่อที่จะยกระดับรากฐานการเพาะของเขาอย่างรวดเร็วเพราะมันแทบจะเป็นไปไม่ได้ที่จะทำการค้นพบบ้านแต่ทันใดนั้นเย่เทียนก็ได้นึกถึงสมบัติบางอย่างว่าว3,000ตัวว่าว3,000ตัวนั้นจะต้องอยู่ในการครอบครองของจักรพรรดิวาริธามินแต่ด้วยลักษณะของจักรพรรดิวาริธามินเย่เทียนก็เกรงว่าเขาคงไม่มีทางที่จะสามารถนำว่าว3,000ตัวออกมาได้แต่สมบัติอย่างเช่นว่าว3,000ตัวนั้นมันมีลักษณะเฉพาะเจาะจงนั่นก็คือมันไม่สามารถขัดเกลาได้ไม่สามารถเก็บไปในรูปความมิติหรือโลกภายในได้มันนั้นจะสามารถอยู่ในโลกนิรันดร์ปกติหรือในพื้นที่กว้างขวางได้เท่านั้นดังนั้นด้วยเหตุนี้กอรังโมซาจึงได้วางว่าว3,000ตัวไปในภูเขาสมบัติที่ว่างเปล่าภายในกอรังโมซาจากนั้นก็ทำการปกคลุมไปด้วยอาณาเขตขนาดใหญ่เพื่อทำการปิดซ่อนมันเอาไปจากนั้นก็ปล่อยให้เขาเพชรตำนานหลายๆคนหรือเขาเพชรตำนานถึงขั้นสามารถทำเข้าใจเกี่ยวกับมันได้และมันก็เป็นเพราะเหตุนี้นี่เองที่สมบัติดังกล่าวจึงได้ถูกขโมยไปและทำให้จักรพรรดิวาทมินนั้นทำการทรยศเพราะถ้าหากสามารถขัดเกลามันได้จริงๆมันจะต้องตกอยู่ในการครอบครองของขอบเขตในตำนานอย่างแน่นอนและแม้แต่จักรพรรดิวาทมินก็ไม่สามารถทำอะไรได้แม้ว่าเขาจะต้องการขโมยมันก็ตามจักรพรรดิวาทมินจะต้องทำการซ่อนว่าว3,000ตัวเอาไว้ในภูเขาสมบัติในภูเขาวาริธามินอย่างแน่นอนเราอาจจะสามารถเข้าสู่ภูเขาวาริธามินในฐานะสมาชิกของภูเขาวาริธามินได้เพื่อตามหาโอกาสเกี่ยวกับสมบัติว่าว3,000ตัวเย่เทียนได้ทำการคิดแผนการแต่ถึงแม้ว่าเขาจะสามารถเลียนแบบร่างกายของสมาชิกภูเขาวาริธามินได้แต่มันก็เป็นเรื่องยากไปอย่างมากที่แผนการในครั้งนี้ของเขาจะสำเร็จก่อนอื่นเลยสถานที่ซึ่งเป็นที่ตั้งของว่าว3,000ตัวนั้นจะต้องมีความสำคัญเป็นอย่างมากและมันควรจะไม่พูดต่อคนใดได้รับอนุญาตให้เดินทางเข้าไปแม้แต่เขาผิดตำแหน่งถึงขั้นก็ตามและยิ่งไปกว่านั้นร่างกายร่างของจักรพรรดิบริหารบินก็คงจะอยู่ในที่แห่งนั้นตลอดเวลาอย่างแน่นอนส่วนร่างอวตารของเขานั้นคงจะทำการเคลื่อนไปอยู่ในโลกภายนอกดังนั้นการที่เขาจะสามารถขโมยว่าว3,000ตัวออกมาได้มันช่างเป็นเรื่องยากไปอย่างมากแต่นี่ก็ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ยกตัวอย่างเช่นถ้าหากมีเขาผิดตำนานคนอื่นทำการโจมตีภูเขาวัฒมินเย่เทียนก็อาจจะใช้โอกาสดังกล่าวเพื่อขโมยว่าว3,000ตัวได้ยกตัวอย่างเช่นหากเขาขอให้เขาเป็นตำนานหลายคนของดินแดนสิทธิแท้จริงทำเช่นนี้เขาอาจจะสามารถแบ่งปันว่าว3,000ตัวกับดินแดนสิทธิแท้จริงได้ซึ่งขอบเขตตำนานอย่างเช่นจักรพรรดิมังกรโบราณคงจะเต็มใจช่วยเหลือเขาอย่างแน่นอนคงจะต้องบอกว่าพวกเขาจะเต็มใจเป็นอย่างมากในการช่วยเหลือแต่เขาจะต้องมีหลักฐานเสียก่อนว่าจักรพรรดิวาริธมินดานมีว่าว3,000ตัวอยู่จริงๆดังนั้นเขาจะต้องแอบเข้าไปภายในภูเขาวาริธมินเพื่อทำการสอบถามข้อมูลเสียก่อนและในวันนี้ เย่เทียนก็ทำการจับตามองขอบเขตเหนือธรรมชาติขั้นสูงสุดของภูเขาวาเดฮามินซึ่งสถานะของคนผู้นี้ภายในภูเขาวาเดฮามินนั้นไม่ได้ต่ำเติมการที่เทียนทำการจับตามองคนผู้นี้มันก็เพราะเขาไม่ได้มีร่างวาตาดังนั้นเมื่อเขาออกมาจากภูเขาวาเดฮามินนั่นมันก็หมายความว่านี่เป็นตัวตนหลักของเขาที่ออกมาไม่เช่นนั้นถ้าหากสมาชิกผู้นี้ของภูเขาวาเดฮามินมีร่างวาตานดูเย่เทียนก็คงจะไม่สามารถสังหารเขาได้อย่างเงียบจ่าพัดชิงห่วงแห่งภูเขาวาเดฮามินได้ออกมาแรกเย่เทียนได้ทำการติดตามจ่าพัดชิงห่วงและได้ปรากฏตัวขึ้นไม่ไกลมากนักจากจ่าพัดชิงห่วงหยุดยั้งการเวลาเย่เทียนได้ทำการสะบัดนิ้วของเขาและทำให้เวลาโดยรอบทั้งหมดได้ถูกหยุดลงในทันทีซึ่งจ่าพัดชิงห่วงนั้นไม่มีแม้แต่โอกาสที่จะสามารถตอบโต้ได้แม้แต่น้อยเขาได้ถูกสังหารลงในทันทีทันใดนั้นเย่เทียนก็ทำการจ้องมองภาพในอดีตของจ่าพัดชิงห่วงและทำความเข้าใจเกี่ยวกับบุคคลนี้อย่างถ่องแท้จากนั้นก็ทำการความในร่างกายของจ่าพัดชิงห่วงขึ้นมาและทำการสวมใส่สมบัตินิรันดร์ของเขาและสมบัติลับมากมายหลังจากนั้นเย่เทียนก็ใช้เวลาหลายปีในการควบคุมทักษะนิรันดร์ที่จ่าพัดชิงหวงสามารถควบคุมได้เหมือนก็เนื่องมาจากนี่เป็นร่างกายขาดรอกที่สมบูรณ์แบบไปอย่างบ้าเย่เทียนที่สามารถควบคุมทักษะนิรันดร์เหล่านี้ได้เช่นกันและด้วยเหตุนี้ร่างกายขาดรอกของเย่เทียนก็เกิดจะเหมือนกับจ่าพัดชิงหวงมากถึง 100% ในกรณีที่มีความแตกต่างก็มีเพียงแค่กาลเวลาและมิติที่ผ่านมาเท่านั้นถ้าหากขอบเขตตำนานทำการสอดแนมอดีตของร่างกายนี้พวกเขานั้นจะสามารถค้นพบเบาะแสและนี่ก็คือเข้าห้องเพียงแค่อย่างเดียวแต่มันจะมีขอบเขตตำนานคนใดที่มาทำการสอดแนมผู้ตนคนอื่นราดังนั้นร่างกายคารอกนี้จึงแทบจะไม่ถูกเปิดเผยอย่างแน่นอนหลังจากที่ทุกอย่างพร้อมแล้วเย่เทียก็เดินทางเข้าสู่ภูเขาวาริธามินภูเขาวาริธามินดันมีขอบเขตตำนาน1คนขอบเขตตำนานถึงขั้น5คนและขอบเขตในธรรมชาติทั้งหมด80คนมันถือว่าเป็นกอรังที่สว่างไปอย่างมากและในฐานะขอบเขตในธรรมชาติขั้นสูงสุดจ่าพัดชิงหวงนั้นจึงถือได้ว่าเป็นผู้ตนที่ทรงอำนาจสูงสุดในภูเขาวาริฮามินหลังจากเข้าสู่ภูเขาวาริฮามินแรกเย่เทียนก็เกือบจะเลียนแบบนิสัยในการใช้ชีวิตของจ่าพัดชิงหวงและค่อยๆหลอมรวมเข้าเป็นส่วนหนึ่งของภูเขาวาริฮามินหลังจากนั้นไม่นานภายใต้การสืบสวนของเย่เทียนในที่สุดเขาก็รู้แล้วว่าในพื้นที่แก่นกลางของภูเขาวาริฮามินดานมันเป็นที่ทำการฝึกฝนของจ่าพัดวาริฮามินและเขาก็ไม่อนุญาตให้ผู้ตนคนใดเข้าใกล้ที่แห่งนั้นได้แม้ว่าจะมีผู้ตนมาขอคำแนะนำจ่าพัดวาริฮามินแต่พวกเขานั้นก็ทำได้เพียงแค่รอภายในพระราชวังของจ่าพัดวาริฮามินเท่านั้นดังนั้นจากการคำนวณของเย่เทียนในพื้นที่แกนกลางแห่งนี้ควรจะเป็นสถานที่ที่ตั้งของว่าวสัมพันธ์ตัวดังนั้นมันจึงเป็นพื้นที่ต้องห้าม และมันก็เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมกอรังที่ทรงพลังเช่นนี้ถึงมีขอบเขตตำนานเพียงแค่คนเดียวเพราะถ้าหากเป็นกอรังสูงสุดกอรังอื่นๆพวกเขานั้นไม่ควรจะมีพื้นที่ต้องห้ามแต่ภูเขาบริหมินแห่งนี้กลับมีพื้นที่ต้องห้ามของตัวเองซึ่งมันไม่ใช่เรื่องปกติที่จะเกิดขึ้นในกอรังต่างๆมันมีโอกาสที่จะเป็นว่าสัมพันธ์ตัวประมาณ 70% เย่เทียนได้ทำการประเมินเอาไว้และในปีต่อมาเย่เทียนก็ค่อยที่จะเข้าใกล้แกนกลางของภูเขาบริหมินเพื่อทำการตรวจสอบดูรูปแบบค่ายกลดังกล่าวและค่อยๆทำเข้าใจว่ามันนั้นคือรูปแบบค่ายกลแบบใดเพราะเพียงแค่เขาสามารถเข้าใจรูปแบบค่ายกลได้อย่างถ่องแท้เท่านั้นเขาจึงจะสามารถขโมยว่าสัมพันธ์ตัวได้ภายในอนาคตกลายเป็นว่ามันเป็นรูปแบบค่ายกลของแม่น้ำว่างเปล่าที่ขอบเขตตำนานชอบใช้เย่เทียนถึงกับขมวดคิ้วเล็กน้อยรูปแบบค่ายกลของแม่น้ำว่างเปล่านั้นเป็นรูปแบบค่ายกลที่สามารถปิดกั้นการรับรู้การสำรวจหรือแม้แต่การสอดแนมจากอดีตได้เวลาเพราะขอบเขตตำนานเหล่านั้นสามารถทำการค้นหาและสอดแนมผ่านกาลเวลาที่มิติได้ยกตัวอย่างเช่นเย่เทียนก็ใช้วิธีการสอดแนมภายในอดีตเพื่อทำการค้นหาความเป็นตำนานคืนขั้นคนอื่นจากนั้นก็ล็อกที่ตั้งของพวกเขาออกไปแต่ถ้าหากคู่ต่อสู้อยู่ในค่ายกลของแม่น้ำว่างเปล่าแม้แต่ขอบเขตตำนานก็ไม่สามารถสอดแนมพวกเขาได้เว้นแต่ว่าจะเป็นขอบเขตตำนานสูงสุดพวกเขาจะสามารถทำลายการป้องกันของค่ายกลแม่น้ำว่างเปล่าได้แต่อย่างไรก็ตามภายใต้สถานการณ์ปกติมันจะมีขอบเขตตำนานเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่สร้างค่ายกลของแม่น้ำแห่งว่างเปล่าขึ้นมาเพราะมันมีเหตุผลใดประการแรกก็คือการสร้างอาณาเขตของแม่น้ำว่างเปล่าขึ้นมานั้นมันมีราคาที่แพงและจะต้องใช้วัสดุจำนวนมากดังนั้นขอบเขตตำนานจำนวนมากจึงไม่จำใจที่สร้างมันขึ้นมาประการที่สองนั้นก็คืออาณาเขตของแม่น้ำว่างเปล่านั้นเป็นเพียงกรอบป้องกันสำหรับการตรวจสอบเท่านั้นแต่ถ้าหากศัตรูล่วงรู้ตำแหน่งของอาณาเขตแม่น้ำว่างเปล่าพวกเขานั้นก็ไม่จำเป็นจะต้องตรวจสอบหรือทำการสอดแนมใดๆพวกเขาสามารถทะลุผ่านได้ในทันทีดังนั้นความสำคัญของการสร้างอาณาเขตแม่น้ำว่างเปล่านั้นจึงไม่ได้มีระดับที่สูงไปอย่างมากและนี่ก็คือเหตุผลหลักที่เขาเพียงตำนานไม่เต็มใจที่สร้างมันขึ้นมาเช่นเดียวกับจ่าพัดดวงดาวที่น่าตกตะลึงเขาเนี่ยไม่ได้สร้างอาณาเขตของแม่น้ำว่างเปล่าขึ้นมาเพราะถ้าหากอาณาเขตขนาดใหญ่ดังกล่าวได้ถูกสร้างขึ้นมาที่หอคอยดวงดาวที่โง่เขลามันก็คงจะไม่มีความหมายอะไรอยู่ดีแต่ถ้าหากอาณาเขตขนาดใหญ่เช่นนี้อยู่ในสถานที่ที่ห่างไกลและตัวตนหลักของพวกเขาจะทำการซ่อนตัวอยู่ภายในนั้นมันก็คงจะมีประสิทธิภาพเราผู้ตัวคนอื่นไม่สามารถค้นพบมันได้แต่ในสถานการณ์ปัจจุบันมันไม่ได้เป็นเช่นนั้นทำไมขอเพียงตำนานผู้นี้ยังต้องการปิดบังตัวตนทำไมตา ภายใต้สถานการณ์ปกติมันเป็นเรื่องยากเป็นอย่างมากสำหรับขอบเขตตำนานที่จะตกตายได้เว้นแต่ว่าเขานั้นจะถูกตำราโดยขอบเขตตำนานหลายคนพวกเขาถึงจะสร้างรูปแบบค่ายกลนี้ขึ้นมานอกจากนี้มันยังมีจุดที่สำคัญที่สุดก็คืออาณาเขตของแม่น้ำของป่านี้มันมีข้อบกพร่องขนาดใหญ่อยู่แม้ว่าจะเป็นรูปแบบค่ายกลใดก็ตามพวกมันต่างก็มีข้อบกพร่องเช่นกันและอาณาเขตของแม่น้ำของป่าก็ไม่ได้มีข้อยกเว้นซึ่งข้อบกพร่องที่ใหญ่ที่สุดของมันก็คือการป้องกันนั่นเองดังนั้นด้วยเหตุนี้การสร้างอาณาเขตแม่น้ำของป่าขึ้นมาจึงไม่ใช่เรื่องปกติมันมีขอบเขตตำนานเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่มีความลับและไม่ต้องการให้ขอบเขตตำนานคนอื่นรับรู้หรือมาทำการสอดแนมพวกเขาไม่เช่นนั้นคลังสมบัติและสถานที่สำคัญบางอย่างของกอรังของพวกเขาก็อาจจะถูกเปิดเผยอย่างแน่นอนและมันก็มีความเป็นไปได้สูงที่อาณาเขตแม่น้ำขว้างป่าภายในภูเขาวรธรรมบินจะทำการเปลี่ยนแปลงโลกภายนอกจากการมีอยู่ของเบ้า3,000ตัวแม้ว่ารูปแบบค่ายกลอาณาเขตแม่น้ำขว้างป่าจะมีข้อเสียในการป้องกันที่อ่อนแอแต่ด้วยความระมัดระวังของอีกฝ่ายนั้นมันอาจจะมีรูปแบบค่ายกลมากกว่าหนึ่งรูปแบบและอาจจะมีรูปแบบค่ายกลอื่นๆจัดเรียงอยู่ไว้ภายในแต่มันไม่ควรจะเกิน3รูปแบบไม่เช่นนั้นถ้าหากรูปแบบค่ายกลอื่นทับซ้อนกันมากเกินไปมันก็อาจจะสร้างผลกระทบต่อรูปแบบค่ายกลอาณาเขตของแม่น้ำข้องป่าซึ่งมันจะถูกปิดกั้นขั้นตอนแรกในตอนนี้เราจะต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับรูปแบบค่ายกลอาณาเขตแม่น้ำข้องเปล่านี้เสียก่อนและหลังจากที่เราตระหนักได้ถึงความลึกลับของมันแล้วมันก็จะเป็นเรื่องง่ายที่เราจะสามารถข้ามผ่านรูปแบบค่ายกลนี้ไปได้จากนั้นเราก็จะสามารถเข้าสู่พื้นที่ภายในได้อย่างง่ายดายเพื่อทำการขโมยว่าว3,000ตัวในปีต่อมาเย่เทียนค่อยๆทำการสอดแนมความลึกลับของรูปแบบค่ายกลดังกล่าวซึ่งมันไม่ได้กระตุ้นความสงสัยของจ่าพัดบริหามินแม้แต่น้อยเพราะท้ายที่สุดแล้วมันก็มีสมาชิกหลายคนของภูเขาบริหามินที่อยากรู้อยากเห็นเกี่ยวกับสถานที่แห่งนี้ดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องใหญ่โตที่พวกเขาจะมีแอบดูเป็นครั้งคราวและยิ่งไปกว่านั้นสายตาที่สอดรู้สอดเห็นของเย่เทียนนั้นจะถูกปิดกั้นออกไปดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรพริบตาเดียวเวลาก็ได้ผ่านไปอย่างยาวนานในเวลานี้หลังจากที่เทียนทำการศึกษาเขาเกือบจะเข้าใจความลึกลับของอาณาเขตแม่น้ำข่วงเปานี้แต่ถ้าหากจ่าพัดบริหามินไม่ได้อยู่ในที่แห่งนี้เย่เทียนจะสามารถเข้าสู่ค่ายกลขนาดใหญ่นี้ได้อย่างง่ายดายถึงเวลาตามหาจ่าพัดน้ำแข็งจ่าพัดมังกรโบราณและคนอื่นแร่เย่เทียนได้ทำการตัดสินใจณที่แดนสิทธิแท้จริงร่างกายฮารกของเย่เทียนอีกตนหนึ่งได้เดินทางมาหาจ่าพัดน้ำแข็งภายในพระราชวังของจ่าพัดน้ำแข็งเย่เทียนนั่งอยู่ตรงข้างกับจ่าพัดน้ำแข็งจ่าพัดได้จุดจบดูเหมือนว่าเจ้าจะมีอะไรบางอย่างถึงได้มาพบข้าใช่หรือไม่ จ่าพัดน้ำแข็งท่านรู้อะไรเกี่ยวกับอดีตของจ่าพัดวรฮัมบินว่าเขานั้นเป็นผู้หอยศของกอรังโมซาท่านรู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้หรือไม่เย่เทียนได้ทำการสอบถามจักรพรรดิวรฮัมบินดังนั้นเลยก็ไม่ค่อยรู้อะไรมากนักเกี่ยวกับข่าวแต่แค่ได้ยินมาว่าเขานั้นมีส่วนเกี่ยวข้องกับกอรังโมซานจริงๆแต่มันไม่ใช่คนทรยศดังนั้นข้าจึงไม่รู้อะไรจ่าพัดน้ำแข็งได้กล่าวออกมาและเธอก็ได้ทำการสอบถามอย่างสงสัยอีกครั้งว่าจ่าพัดจุดจบการที่จู่ๆเจ้าพูดถึงจ่าพัดวรฮัมบินขึ้นว่าเป็นไปได้ไหมว่าเจ้านั้นทำให้เขาโกรธเคืองมันไม่ใช่เรื่องปกติเลยที่เขาจะโกรธเคืองเจ้าข้าไม่ได้ทำการยั่วยุข่าวแต่หลังจากนี้ข้าต้องการยั่วยุเขาต่างหากเย่เทียนได้ทำการเปิดเผยทันทีว่ามันมีสมบัติภายในกอรังโมสันที่ถูกเรียกว่าเป้าสัมพันธ์ตัวต้องบอกเลยว่าเย่เทียนได้ทำการรวบรวมรูปลักษณ์ของว่าวสัมพันธ์ตัวอย่างสมบูรณ์แบบโดยว่าวสัมพันธ์ตัวอันนี้มันถือเป็นสมบัติล้ำค่าสำหรับขอบเขตตำนานแต่มันไม่สามารถขัดเกลาได้ไม่สามารถเก็บไว้ภายในลูกบอลมิติและโรคภายในร่างกายได้พวกเขาจะสามารถเก็บมันไว้ภายในทะเลนิรันดร์ภายในพื้นที่สวรรค์และโลกและพื้นที่ว่างเปล่าเท่านั้นและเมื่อนานมาแล้วจ่าพัดวรฮมินนั้นก็ได้ทำการทรยศต่อกอรังโมซาและได้ขโมยว่าวสัมพันธ์ตัวไปหลังจากนั้นเขาก็ได้กลายเป็นผู้ทรงอำนาจขึ้นมาทีละขั้นซึ่งความล้ำค่าของว่าวสัมพันธ์ตัวนั้นแม้แต่ขอบเขตตำนานสูงสุดก็อาจจะสนใจเย่เทียนได้กล่าวออกมาว่าวสัมพันธ์ตัวก็ไม่เคยเห็นเรื่องนี้มาก่อนเจ้าไปเอาข้อมูลนี้มาจากไหนมันเป็นข้อมูลจริงหรือไม่แต่พระน้ำแข็งได้ทำการสอบถามเพราะท้ายที่สุดแล้วมันมีข่าวลือออกมาจำนวนมากแต่มันก็ไม่ใช่เรื่องดีเลยที่พวกเขาจะสร้างความคุ้นเคยให้กับขอบเขตตำนานด้วยกันด้วยข่าวลือเพียงแค่อย่างเดียวข้อมูลนี้มาจากจ่าฟัดโม่เฟิงแห่งกอรังโมซาซึ่งเขาได้ฝากข้อความเอาไว้ก่อนที่เขาจะตกตาและข้านั้นก็ทำการสงสัยความจริงดังกล่าวจึงได้เดินทางไปที่ภูเขาวรฮัมบินเพื่อทำการตรวจสอบด้วยตัวเองมันมีอาณาเขตขนาดใหญ่ที่จะไม่อนุญาตให้ผู้ตนคนใดสามารถเดินทางเข้าไปได้มันเป็นเพียงสถานที่ที่มีเพียงแค่จ่าพัดวรฮัมบินเท่านั้นที่สามารถเดินทางเข้าไปได้และมันก็มีค่ายกลอาณาเขตแม่น้ำข้องป่าได้ถูกสร้างเพื่อทำการปิดกั้นมันเอาไว้นอกจากนี้ข้ายังได้ทำการศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับอดีตของจ่าพัดวรฮัมบินอีกด้วยจักรพรรดิวรฮัมบินนั้นเคยเป็นสมาชิกของรังโมซันจริงๆแม้ว่าเขาจะมีศักยภาพที่สูงไปอย่างมากแต่การฝึกฝนของเขานั้นก็อยู่ในระดับปกติในตอนแรกแต่หลังจากที่เขากลายเป็นขอบเขตเหนือธรรมชาติขั้นสูงสุดเขาก็ได้กลายเป็นผู้ตนระดับสูงของกอรังโมซาหลังจากที่รับตำแหน่งระดับสูงแล้วเขาก็ได้กลายเป็นขอบเขตตำนานคืนขั้นในเวลาเพียงไม่นานจากนั้นและในเวลาที่รวดเร็วเขาก็สามารถควบคุมการเวลาได้ดังนั้นเขาจึงสามารถกลายเป็นขอบเขตตำนานได้ในเวลาอันสั้นแต่จู่ๆวันหนึ่งเขานั้นก็ได้ทำการทรยศและได้ทำการละทิ้งกอรังโมซันไป และได้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยแต่หลังจากนั้นจ่าพัดวรธรรมินก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมาอีกครั้งและเขาก็ได้ทำการรวมตัวเขตตำนานคนอื่นเพื่อทำลายกอรังโมซาหลังจากที่ข้าได้รับรู้ข้อมูลดังกล่าวข้าก็สามารถรับประกันได้ว่าความเป็นไปได้ดังกล่าวนั้นมากกว่า 80-90% และสามารถรับประกันได้ว่าจักรพรรดิบริหามินดานมีว่าวสัมพันธ์ตัวอยู่จริงๆเย่ที่ได้กล่าวสรุปแต่พัดได้ทำแขนได้นั่งเงียบอยู่ครู่หนึ่งและได้ทำการกล่าวถามออกมาว่าแล้วเจ้าจะทำอย่างไรเย่ที่ได้ทำการระบุแผนการของเขาออกมาเขาจะใช้สมาชิกของภูเขาวรธรรมินเพื่อทำการสังหารร่างวาตาของผู้ตนบางคนของแดนสิทธิแท้จริงเพื่อทำให้เกิดความขัดแย้งขึ้นมาหลังจากนั้นของเพชรตำนานหลายคนของดินแดนสิทธิแท้จริงจะทำการโจมตีภูเขาวรธรรมินเพื่อล่อให้จ่าพัดวรธรรมินทางร่างอวตารและร่างกายหลักของเขาถูกบังคับออกมาเพื่อทำการต่อสู้แต่มันแทบจะเป็นไปไม่ได้ที่จะสามารถสังหารเขาได้เพราะคู่ต่อสู้นั้นทรงพลังไปอย่างมากดังนั้นพวกท่านจะต้องทำเพียงรั้งเขาเอาไว้เท่านั้นส่วนข้านั้นแจมเข้าไปภายในอาณาเขตของแม่น้ำของป่าเพื่อทำการขโมยว่าวสัมพันธ์ตัวว่ากันว่าจ่าพัดวรธรรมินดานสามารถตรวจสอบค่ายกฎของเขาได้ดังนั้นจึงเป็นเรื่องยากที่จะขโมยมันแต่ข้านั้นมีสมบัติที่ดีที่จะขโมยว่าวสัมพันธ์ตัวได้และถ้าหากมันประสบความสำเร็จข้าจะนำว่าวสัมพันธ์ตัวกลับมาที่แดนสิทธิแท้จริงซึ่งมันเพียงพอที่จะบ่มเพาะความเป็นตำนานขึ้นมาหลายคนและยังอนุญาตให้เขียนตำนานของดินแดนสิทธิแท้จริงตั้งทักษะสูงสุดอันที่สองขึ้นมาได้บางทีในวันหนึ่งภายในอนาคตมันอาจจะให้กำเนิดของเพชรตำนานสูงสุดขึ้นมาก็ได้ข้าจำเป็นจะต้องหารือกับเพชรตำนานคนอื่นเสียก่อนเพราะอย่างไรก็ตามข้านั้นยังคงห่างไกลจากการเป็นคู่ต่อสู้ของจ่าพัดวาริฮัมบินจ่าพัดน้ำแข็งได้กล่าวออกมาเอาละข้าจะรอข่าวจากท่านก็แล้วกันเย่เทียนพยักหน้าเห็นด้วยเอาละครับจบไปแล้วผมตอนนี้ค้างอีกแล้วนะครับผมเอาไว้มาชมกันต่อกันในพรุ่งนี้ครับไม่เหตุการณ์ครั้งต่อไปนั้นจะเป็นอะไรกันแน่นะครับผมเอาละครับถ้าพลาดกันใดขออภัยนะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์สมัครสมาชิกมาเป็นครอบครัวนะครับของครับ